ที่ไม่ไปกินข้าว เพราะออกไม่ได้เหรอเขากินข้าวกันหมดแล้วหลงมาเร็ว ออกมาเร็วเมีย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 ว ลงมา เมียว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  ประตูมีช่องแค่นี้หลงมาออกไม่ได้เหรอเนี่ยพี่เกียวยังเปิดได้พี่ซูซ่าเปิดได้ทำไมหลงมาเปิดไม่ได้แม่ฉันทำไมโง่ขนาดนี้เอาเอาเอาให้ออก เขาเปิดกันยังไงเขาทำกันยังไง ทำสิ ออกไม่ได้ก็ไม่ต้องกินข้าวละ พี่เกียวยังเปิดได้เลยพี่เกียวไม่มีช่องพี่เกียวยังเปิดได้เลยทำไมหลงมาไม่ฉลาดเลยคะ โอ้ยฉันเลี้ยงแมวไม่ฉลาดเลยนี่ เร็วๆออกมาเมียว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  ออกมาให้ได้เร็วเปิดให้เป็น เปิด เปิดแล้ว เปิดยังไงเปิดประตู เปิดยังไงเห็นพี่เกียวทำไหมพี่เกียวทำยังไง หลงมาพี่เกียวทำไงเปิดประตูยังไง นี่ไงเอามือมาเอามือมาดันประตู เร็ว มือดันประตูยังไงดันยังไงเร็วดันเร็วจะเปิดแล้วเร็ว เปิดให้ได้เร็ว ดู แค่นี้ออกไม่ได้ก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วนะถ้าประตูแค่นี้หลงมาออกไม่ได้ไม่มีปัญญาออกอะ เร็ว ทำให้ได้ แมวฉันมันไม่ฉลาดเลยพี่เกียวยังเอามือผลักประตูดูดิดูเขาดูเขา ตายแล้ว ไม่ถึงโง่ขนาดนี้เนี่ย เปิดให้ได้เลยเร็วๆ เร็วๆ เวรกรรม เลี้ยงแมวไม่ฉลาด